เจ้าสาวไว้นะครับ ครับสิ่งสุดท้ายนี้นะครับผมขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะครับขอบุญบารมีของหลวงปู่สุขนะครับวัดโพไซทองอำเภอละหานทรายจงบันดาลให้ เจ้าบ่าวและเจ้าสาวขอให้จงมีความรักกันที่มั่นคงยืนยาวนะครับจะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะกราบขอบคุณนะคะท่านสมศักดิ์ชอบทำดีท่านศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ท่านก็ได้มาเพิ่มเติมนะคะในเรื่องการให้ข้อคิดนะคะการให้เกียรติซึ่งกันและกันให้กับคู่บ่าวสาวนอกเหนือจากคำอวยพรจากท่านประธานที่กล่าวมาแล้วค่ะลำดับต่อไปนะคะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน พานิชาอินช้างท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสองนะคะได้ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพได้ขึ้นมากล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะกราบเรียนท่านโสภณเพชรสว่าง ท่านอดีตรอง ประธานสภา ท่านสมศักดิ์ชอบคำดีศึกษาธิการจังหวัด ท่าน มานะสอนวรงค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ท่านผู้มีเกียรติ
แล้วก็ยินดีกับครอบครัวของน้องฝนที่มีโอกาสได้ ลูกชายคนใหม่ ที่เป็นสุภาพบุรุษ นะคะดูเข้มแข็ง นะคะดูมีความเป็นภาวะผู้นำให้กับน้องฝนได้อย่างอบอุ่นค่ะ จากที่ท่านประธานได้กรุณาให้พรอำนวยอวยพรให้น้องทั้งสองหรือหลานทั้งสองคือน้องเบิ้ลกับน้องฝนไปนั้นถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะคะ ดิฉันกับท่าน ทักษิณพี่เปียกเนี่ยเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันนะคะเรียนป.โทด้วยกันมีความสนิทสนมคุ้นเคยได้รู้จักกันนะคะและวันนี้มีความยินดีที่จะ มาร่วมยินดีนะคะในการที่รับลูกสะใภ้ลูกสาวสู่ครอบครัวอย่างอบอุ่นขอฝาก คำที่มีความหมายให้กับหลานทั้งสองก็คือคำว่ากรอบนะคะ ตัวตัวแรกคือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะคะน้องเบิ้ลน้องฝนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งต่อหน้าและลับหลังเป็นชีวิตคู่ที่ มีความอบอุ่นนะคะคราวใดที่เหมือนลิ้นกับฟันที่กระทบกันให้นึกถึงวันแรกนึกถึงความรักของกันและกันที่มีให้กันในวันแรกความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจ เราก็จะไม่มีสิ่งนั้นนะคะ และตัวที่สองสามนะคะ บางครั้งไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ต่างๆที่เรามีต่อกัน ก็ให้นึกถึง ตัวเกียรติตัวความรักที่เรามีให้กันและกัน และตัวสุดท้ายคือ บริการนะคะเราต่างบริการซึ่งกันและกันมีความรักให้กันตลอดเวลาไม่เกี่ยงว่าเป็นหน้าที่ของสามีไม่เกี่ยงว่าเป็นหน้าที่ของศรีภรรยาแต่เราจะช่วยกันบริการความรักบริการความสุขบริการทุกสิ่งทุกอย่างที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้กันและกันตลอดไป ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับครอบครัวของคุณแม่น้องฝนแล้วก็พี่เปียกนะคะ ขอบคุณค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสองค่ะท่านพานิชาอินช้างนะคะท่านยังสวยยังสาวทีเดียวนะคะท่านก็ได้มาให้ข้อคิดดีๆในเรื่องของกรอบเหมือนพูดไปในๆว่าต่อไปน้องเบิ้ลจะต้องอยู่ในกรอบ <laughs> หรือเปล่านะคะนั่นก็คือข้อคิดดีๆนะคะจาก ท่านประธานแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติซึ่งทั้งสามท่านก็ถือว่าเป็นที่ทั้ง ครอบครัวของท่านผู้อำนวยการทักษิณนั้นให้ความเคารพนับถือค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็น คำอวยพรจากทั้งสามท่านก็ดีแต่ทั้งสองมีวันนี้ก็เพราะคุณพ่อและก็คุณแม่ตอนนี้เราเรามาฟังนะคะคำ ความรู้สึกของทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้เริ่มจากให้เจ้าภาพคือทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะท่านผู้อำนวยการทักษิณ นะคะได้แสดงความรู้สึกแล้วก็ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติในวันนี้เชิญเชิญค่ะ
กับเรียน ท่านพี่เขต ท่านโสพลเพชรสว่าง ท่านศึกษาธิการจังหวัดท่านสมศักดิ์ชอบธรรมดี ท่านผอ.เขตสปภบตสองนะครับซึ่งเป็นน้องสาวพานิชาอินช้าง ครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอา ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ มีความภาคภูมิใจ และเป็นวันที่ ที่สุดของคำว่า ดีใจ ดีใจที่จะได้เป็นคุณปู่ บางทีไปหาเพื่อนฝูงก็ว่าเขาเขา เขาเป็นคุณปู่คุณยายคุณตาคุณยายกันแล้วเราเมื่อไหร่จะเป็น วันนี้ ได้สม สมความหวังที่ตั้งใจไว้ ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับสิ่งที่จะ กล่าวสำหรับลูกทั้งสองนะครับ ในการครองชีวิตร่วมกันนั้น หนึ่ง เราจะต้องมีความ เข้าใจซึ่งกันและกัน สองจะต้องอดทน นะครับ สามให้เกียรติซึ่งกันและกันมีอะไรก็พูดคุยกัน นะครับแล้วก็ให้รำลึกถึงวัน วันนี้และ วันที่ห้าซึ่งเราได้ประกอบพิธีในเรื่องของ การแต่งงานนะครับวันนี้เราฉลองมาฉลองความภาคภูมิใจฉลองชีวิตคู่ก็ขอให้ จดจำ ทั้งวันที่ห้าและ วันที่ วันนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรก็ ให้คิดถึงว่าแขกทั้งหมดพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆได้มาร่วมเป็นกำลังใจมาให้เกียรติก็ให้จดจำวันนี้ก็กราบขอบคุณทุกท่านที่เอ่ยมาขอบคุณมากครับ
ค่ะนั่นก็คือความรู้สึกนะคะของทางฝ่ายคุณพ่อและก็คุณแม่นะคะของทางเจ้าบ่าวความในใจของท่านท่านบอกว่าท่านอยากเป็นคุณปู่และคุณย่าแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปก็คือหน้าที่ของน้องเบิ้ลกับน้องฝนนะคะที่จะทำให้ความ ความตั้งใจของ คุณพ่อคุณแม่นั้นนะคะได้สำเร็จนะคะตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนดังนั้นการกระทำนะคะการประพฤติตนไม่ว่าจะเป็นทางด้านท่านผู้อำนวยการทักษิณแล้วก็คุณครูปิยการถือว่าท่านเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการศึกษาและนะคะชีวิตของครอบครัวตอนนี้ลองมาฟังความรู้สึกของทางด้านฝ่ายคุณพ่ออดุลและคุณแม่บุภาชาติ ใครจะเป็นคนพูดคะนี่เอา ผายมานี่ให้พิธีกรหรือว่าคุณพ่อคะ คุณแม่พูดหรือคุณคุณพ่อใช่ไหมคะอ่า คุณพ่อพูดเป็นคำเมืองก็ได้นะคะอ่าเผื่อท่านผู้มีเกียรติอยากอยากฟังคำเมืองซึ่งเราถือว่าภาษาเหนือเนี่ยเป็นภาษาที่มีความไพเราะแล้วก็อ่อนช้อยนิ่มนวลนะคะเดี๋ยวเราอยากให้คุณพ่อได้พูดแสดงความรู้สึกกับความในใจขอบคุณท่านผู้มีเกียรติเป็นภาษาคำเมืองเนาะคุณพ่อเนาะได้ไหมคะหรือคุณพ่อถนัดพูดไทย อ่ะแล้วแต่ความสะดวกของคุณพ่อละกันค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อำเภอ ละหานทรายทุกๆท่านนะครับเนาะ วันนี้ก็ผมมีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ ที่มีวันนี้ครับลูกทั้งสองคนนะครับที่จัดงานพิธี มงคลสมรสนะครับ ก็วันนี้ผมก็มีความรู้สึกตื้นตันใจนะครับ ก็มีความว่าขอให้ลูกทั้งสองนะ จงมีแต่ความสุข ความเจริญและความรุ่งเรืองร่ำรวย ทุกๆตลอดไปนะครับ และก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็ขอขอบคุณครับ
ตั้งใจว่าจะแปลแต่คงไม่ต้องแปล <laughs> คาดว่าทุกท่านคงจะเข้าใจความหมายเพราะว่าภาษาใกล้เคียงกับบ้านเรานะคะนั่นก็คือความรู้สึกรู้แล้วว่าเจ้าสาวสวยเหมือนใครสวยเหมือนคุณแม่นี่เองยืนยิ้มอย่างเดียวคุณแม่อยากทักทายท่านผู้มีเกียรติบ้างไหมคะ โอ้ยอย่างจักน้อย
เจ้าก่อนอื่นก็กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะเจ้าที่มาร่วมงานในวันนี้เจ้า ข้าเจ้าภาคภูมิใจเจ้าวันนี้ได้ ลูกลูกบ่าวมาแหมคนหนึ่งอ่ะเจ้า จะได้จะได้แล้วก็ ก็ขอฝากลูกสาวไว้กับ พ่อแม่พี่น้องอำเภอสันทรายแหมคนนะเจ้าไปเป็น นะละหาทราย <laughs> ขอโทษนะเจ้า ขอฝากลูกสาวไว้กับพ่อแม่พี่น้องอำเภอละหานทราย อันเป็น ลูกบ้าน อยู่ที่นี่แหมคนนะเจ้าขอบคุณเจ้า
เพราะมากเลยนะคะไม่ต้องแปลแล้วคุณแม่บอกว่าดีใจ อาจจะนิดนึงเนาะที่ได้ลูกชายมาเพิ่มยังไงก็ฝากน้องฝนลูกสาวคนนี้ไว้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอละหานทรายนี่ก็คือความภาคภูมิใจความปลาบปลื้มใจของทั้งสองครอบครัวขอบพระคุณทั้งคุณพ่อและคุณแม่นะคะตอนนี้เราอนุญาตให้คุณพ่อและคุณแม่ไปพักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคุณพ่อและก็คุณแม่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ เดี๋ยว ท่านจูงมือกันไปเป็นแบบอย่างที่น่ารักนะคะให้กับ ทั้งคู่นะคะวันนี้สีแดงสีแห่งความรักนะคะแล้วก็เป็นสีแห่งความเป็นมงคลนะคะของคนจีนด้วยนะคะในการทำมาค้าขายนะคะในช่วงนี้ ทั้งคู่อยู่บนเวทีกับตัวดิฉันแล้วทั้งน้องเบิ้ลแล้วก็น้องฝนนะคะทุกท่านนะคะ ได้รู้จักนะคะทั้งคู่จาก Presentation เมื่อสักครู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราแทบจะไม่ต้องสัมภาษณ์เพิ่มเติมเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเลยเขาบอกกันมาแล้วว่าเขาเจอกันยังไงพบกันยังไงแล้วก็มีความประทับใจอะไรกันบ้างสำหรับผู้ที่ชมเมื่อสักครู่เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เอาสั้นๆคำถามเดียวอยากให้น้องเบิ้ลนะคะในฐานะที่เจ้าสาวเขามาไกลเมื่อสักครู่คุณแม่บุภาชาติฝากว่า ให้ดูแลนะคะน้องฝนนะคะที่ ได้มาพลัดถือว่าพลัดพรากจากบ้านมาอยู่ที่ละหานทรายแห่งนี้ค่อนข้างจะไกลพอสมควรเพราะฉะนั้นอยากให้น้องเบิ้ลได้พูดนะคะ พูดแสดงความในใจว่าเราจะดูแลผู้หญิงคนนี้อย่างไรต่อไปจากวันนี้เพื่อที่จะให้ทางคุณพ่อและคุณแม่แล้วก็พี่น้องของฝ่ายเจ้าสาวนั้นได้เกิดความสบายใจ อายิ้มแล้วก็พูดเลยค่ะ
ครับผม กราบเรียน คุณลุงโสพลเพชรสว่างครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม ผม ก็อยากจะบอก ทุกคนและให้คำสัญญาตรงนี้ว่า จะรักและจะดูแล เจ้าสาวคนนี้ ไปจนแก่เฒ่าครับผม
สั้นๆแต่มีความเป็นสุภาพบุรุษที่สุดเลยผู้ชายคนนี้นะคะสมแล้วเป็นลูกท่านผู้อำนวยการทักษิณนะคะอ่านั่นก็คือคำสัญญาของลูกผู้ชายที่ชื่อว่านำผลใช่ไหมคะอ่าในตอนนี้ให้ทั้งคู่ได้ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในค่ำคืนวันนี้ขอบคุณทั้งคู่เลยดีกว่าเราก็อยากได้ยินเสียงนะให้น้องเบิ้ลขอบคุณก่อนค่ะ
กราบเรียน คุณลุงโสพลเพชรสว่างนะครับ และ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็ผมกับเจ้าสาวก็ ดีใจ ที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ สละเวลาอันมีค่านะครับมาในงานฉลองมงคลสมรสของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับของผมและก็ ฝนนะครับ ผมสองคนขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม
ขอบคุณเจ้า มันซึ้ง มันมันตื้นตันค่ะแบบที่ได้เห็นทุกคนแบบสละเวลามาแบบ ขนาดนี้ค่ะ มันซึ้งใจจริงๆค่ะรู้สึกขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะนั่นก็คือคำขอบคุณนะคะจากคู่บ่าวสาวนะคะเราจะเห็นว่าทั้งคู่พูดสั้นมากนะคะนั่นก็คือความตื้นตันที่อยู่ในใจของทั้งคู่นะคะที่ทุกท่านนั้นได้ต่างให้เกียรตินะคะกับทั้งสองครอบครัวมาร่วมเป็นสักขีพยานในงานค่ำคืนวันนี้ค่ะสำหรับพิธีถ้าเป็นบ้านเราต่อไปนี้เราคงจะเชิญชวนให้ทุกทุกท่านได้ร่วมกันยินดีด้วยการที่ทั้งคู่นั้นได้ตัดเค้กและจุดเทียนมงคลแต่วันนี้เราขอทำแบบพิธีพื้นเมืองของทางภาคเหนือนะคะซึ่งพิธีนี้เราเรียกว่าพิธีสิข้าวตอกดอกไม้หรือว่าเป็นการสอยดอกไม้นั่นเองเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะขอให้ทั้งคู่นะคะได้ลงไปทำพิธีสิข้าวตอกดอกไม้ทางด้านล่างค่ะแล้วเดี๋ยวทั้งคู่จะขึ้นมาโยนช่อดอกไม้ให้กับผู้ที่โชคดีวันนี้ต่อทางภาคเหนือนะคะเป็นพิธีพื้นบ้านนะคะก็เพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งข้าวตอกแน่นอนนะคะบ้านเราก็คงจะรู้กันเป็นอย่างดีนะคะข้าวตอกก็เป็น ในเรื่องของความเป็นสิริมงคลนะคะซุ้มนะคะตามหอประชุมซึ่งจะ ค่ะในช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ Fortuner กอ หกสอง ค่ะซึ่งตอนนี้พิธีการทางด้านล่างนะคะซึ่งจะเป็นพิธีที่มาชดเชยในเรื่องของการจุดเทียนชัยและการตัดเค้กเพื่อทำการฉลองมงคลสมรสนะคะซึ่งเป็นพิธีนะคะซึ่งในช่วงนี้ก็ขอ โอกาสแล้วขอเวลาให้นะคะ ทางเจ้าภาพแล้วก็ทีมงานช่างภาพนั้นได้เก็บภาพแห่งความทรงจำภาพแห่งความสวยงามนะคะของทั้งคู่ไว้เป็นที่ระลึกนะคะเพื่อที่วันหนึ่งทั้งคู่นั้นได้กลับมาชมภาพที่สวยงามเหล่านี้ก็จะย้อนไปนึกถึงคืนวันดีๆที่พวกเรานั้นรวมใจเป็นหนึ่งเดียวที่มาชื่นชมยินดีความรัก ก็จะร่วมกันนะคะสีข้าวตอกดอกไม้หรือว่าเป็นการสอยเดี๋ยวดูนะคะข้าวตอกดอกไม้จะโปรยปลายลงมาสวยงามขนาดไหนเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ ค่ะก็คิดว่าชีวิตมงคลสมรสของทั้งคู่ก็คง จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็มีแต่ความสุขนะคะ
อยากได้ช็อตหอมแก้มเหรอเบิ้ล หอมแก้มหน่อยเจ้าสาวมาไหม เอาไม้ไว้ข้างหลังเอาไม้ไว้ข้างหลังมองไม่เห็นหน้าเอาไม้ไว้ข้างหลังโอเค หันหน้านี้เจ้าสาวหันหน้านี้หนึ่งสองสามครับทุกคนถ่ายเลย โอเค ดีขอบคุณมากครับ
มาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งเพื่อมอบดอกไม้นะคะให้กับ สาวๆนะคะที่ ต้องการจะเป็นผู้ที่โชคดีเป็นคนต่อไปเพราะฉะนั้นตอนนี้สาวๆที่ยังโสดอยู่ตรงไหนเอ่ย นะคะสาวๆ เรียนเชิญสาวๆค่ะ ตรงกลางนะคะเจ้าบ่าว ตอนนี้ยืนลุ้นเป็นกำลังใจ โอ้ยตกใจหมดเลยคิดว่าคนนี้จะมารับช่อดอกไม้ด้วย อ้าวคนนี้อยากรับช่อดอกไม้ด้วยไหมคะ หนูอยากรับช่อดอกไม้ไหมคะ อยากอนุญาตให้หนูเดินลงไปรอรับดอกไม้ด้วยนะคะเอามารับน้องแตงกวาไปด้วยน้องแตงกวาอยากได้ช่อดอกไม้ด้วยนะคะอ้าวเราจะรู้แหละว่าผู้ใหญ่จะรังแกเด็กไหมงานนี้ เอาหยอกกันเล่นนะคะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนักเตรียมกันมาเลยนะ รู้อย่างนี้เดินลงไปให้กันเลยดีกว่าไหมคะค่ะอ่าท่านผู้มีเกียรติช่วยกันนับหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สามโยน แหมมีการไม่อยากได้น้องร้องไห้แล้วรอบนี้ต้องโยนนะคะ อ่า ขอใหม่ค่ะหนึ่ง สองสามโยน อ้าวได้แล้วนะคะผู้ที่โชคดีเชิญบนเวทีนิดนึงค่ะ ตายแล้วน้องยิ่งร้องใหญ่เลยเชิญค่ะน้องผู้ที่โชคดีได้รับเองก็ได้ ค่ะเชิญด้านข้างเจ้าสาวเลยค่ะสัมภาษณ์ คนสวยที่ยังโสดสักนิดหนึ่งชื่ออะไรคะ
น้องฝนค่ะ
ชื่อน้องฝนอ้าวชื่อเหมือนกันแสดงว่าเธอน่าจะเป็นผู้ที่อ่าจะกำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้เป็นเพื่อนเบิ้ลหรือว่าเป็นเพื่อนน้องฝนเอ่ย
เป็นน้อง
เป็นน้องของ อ๋อเป็นน้องของของเบิ้ลนะคะก็คาดว่าเธอจะเป็นคนที่โชคดีคนต่อไปขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ ค่ะเชิญลงไปพักผ่อนด้านล่างอย่าลืมเอาดอกไม้ไปคืนให้น้องนะสงสารน้อง น้องร้องไห้ใหญ่เลยนะคะและสำหรับค่ำคืนวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะความรักนะคะที่ทำให้พวกเรานั้นได้มารู้สึกปลื้มปิติยินดีกับทั้งคู่ทั้งน้องเบิ้ลและน้องฝนนะคะขอบคุณทั้งสองครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวธรรมสอนครอบครัวแพ้วพลสงฆ์นะคะที่ทำให้ทั้งคู่ได้มีวันนี้